เรียกได้ว่าคราวเจี๊ยบแล้วกันนะครับ ชื่อย่อคือฉายาคือคราวเจี๊ยบโอนไวนะครับโอ้โหเวลาซื้อสินค้านี่โอนไวครับ <laughs> คนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กับบริษัทมาเป็นลูกปั้นของท่านประธานกับท่านรองตั้งแต่สมัยเป็นนักธุรกิจเลย นะครับ อดีตเป็นพนักงานบัญชี
ครับ
นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นคนจันทบุรีตั้งแต่ต้นนะครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมัสคอตความสำเร็จของจันทบุรีเลย
ครับ
นะครับ เพราะว่าความสำเร็จของเธอเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าแค่ความสำเร็จ เพราะมีประจักษ์พยานมีหลักฐานก็ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรถ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ในการที่ทำให้พ่อแล้วก็บุตรชาย แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยได้ไปเที่ยวได้ไปกินหรูอยู่สบายตามสไตล์ World Class ของเรา
ครับ
นะครับ
อืม
คนนี้เนี่ยก็เริ่มต้นธุรกิจจริงๆนะครับท่านคราวเซฟไฟนุชนาถนวลฝ้ายเนี่ยถ้าใครบอกว่าฉันไม่ถนัดอันนู้นอันนี้คราวเซฟไฟนวลนุชนาถนวลฝ้ายก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
ตอนเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่ต้นเนี่ยเธอไม่ได้อยากจะทำสายเกษตร มาสาย healthy มาสายความงามเพราะเป็นผู้หญิงนะครับไม่อยากจะออกตัด
คือต้องต้องไล่ไปตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ครับ
คือความที่เป็นนักบัญชีเนี่ยไม่เคยสนใจธุรกิจการ
ครับผม
เครือข่ายอยู่แล้ว
เครือข่ายซะด้วยซ้ำ
นะและตอนที่อยู่บริษัททำงานด้านบัญชีในบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้มีสัญญาณว่าจะถูกไล่ออกหรือมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ บริษัทจะเป็นอะไรคือพูดง่ายๆคือถ้าอยู่ใน
<laughs> ครับ
comfort zone จะอยู่ต่อก็ได้
อืม
นะแต่ด้วยความคล้ายๆกับคนมันรู้สึกว่ามันอยากหาโอกาสให้ตัวเอง
ครับผม
อยากหาที่ทางที่มันทำอะไรได้มากขึ้น
ใช่
นะก็เริ่มออกมาทำนั่นทำนี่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 คือข้อดีประการแรกคือคลาวนุชนาถเนี่ยได้ได้อันหนึ่งที่ผมสรุปได้คือว่าให้โอกาสตัวเองเสมอในการลองสิ่งใหม่ๆที่แม้จะไม่คุ้นเคย
อืม
ข้อนี้
นะครับ
คือคือกล้าที่จะแหวกวงล้อมออกไปจากนักบัญชีกลับมาทำเครือข่าย
ใช่ ครับผม
แล้วพอมาทำก็จะดูความสวยความงามดูอะไรเป็นหลักเพราะตัวเองชอบด้านนั้น
<laughs> ใช่ครับ
ก็ยังกล้าที่จะแหวก วงความเคยชินออกมาเนี่ยทำเกษตรทั้งๆที่ไม่สนใจไม่รู้มาอะไรมาก่อนเนี่ย
ใช่ครับ อืม นะครับ ก็เป็นคนที่ คือพูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ได้สนใจแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาส
ครับ
ก็คือไม่ได้ถนัดใน product ตัวนั้นหรือสินค้ากลุ่มนั้น แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นว่า
อืม
เอ้ย ฉันจะไม่ทำเลย เพราะนั่นก็คือโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จได้
อืม
ก็ค่อยๆเรียนรู้จากอาคนนั้นจากน้าคนนี้นะครับ จากคนที่ไม่มีสวนแม้แต่ตารางวาเดียวเลย
อืม
นะครับ ประสบความสำเร็จธุรกิจของเรากับธุรกิจ World Class เนี่ย โดยเฉพาะคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยต้องเรียกว่าที่สุดเลยคนนี้
อืมอืม
นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่โอ้ถ้าไปเท้าความมาเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับ เข้ามาสู่วงการเนี่ยก็มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนผู้จัดการส่วนตัวท่านประธาน เป็นพนักงานคอย คือเป็นคนดูแลสต็อกให้นะครับ
อ่า
คีย์ยอดคีย์อะไรเนี่ยก็เริ่มสะสมใช่ครับ
ไปศูนย์จันทร์ ศูนย์จันทร์
เริ่มต้นสะสมประสบการณ์จากเบื้องหลังนะครับ แล้วก็มาเบื้องหน้านะครับแล้วก็มางานภาคสนาม
อืมอืม อืม
ทั้งการทำสินค้า การทำเฮาส์สินค้า คือทำงานพื้นฐานทุกอย่าง จนจับทางตัวเองได้ว่าพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ย มันต้องไปหมวดเกษตร
อืม
มันถึงจะรุ่งตอนนั้นจับตัว product ความความสวยความงามหรืออาหารเสริมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ก็พอไปได้ก็ระดับ
ก็พอไปได้ แต่มันไม่ระเบิดเถิดเทิง
double triple star นะครับก็หลักสองสามหมื่นแต่พอเริ่มจับทางตัวเองได้เรื่องเกษตรเรื่องอะไรปุ๊บเนี่ยครับก็พุ่งทะยานขึ้นมาเป็นคราว
อืม อืม
นะครับเป็นคราวนุชนาถนวลฝ้ายแล้วก็เริ่มทำเคสนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับคลิปหลายๆคลิปที่เราเห็นใน channel YouTube ของบริษัทเนี่ย
ครับ
คราวแซฟไฟนุชนาถนวลฝ้ายยืนอยู่หลังกล้องตลอดนะครับคือเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลิปนั้นอ่ะมีคราวแซฟไฟยืนอยู่ในกล้องตลอดส่วนนั้นส่วนนี้รู้หมดเลยก็กลายเป็นว่าเริ่มสะสมความรู้จากจากสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ที่เป็นทุนอยู่แล้วก็ไปได้คำตอบไปได้ปัญหาจากเกษตรกรตัวจริงไปคุยไปถามไปอะไรแต่ก็ได้องค์ความรู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็สร้างองค์กรเนี่ยแล้วตอนนั้นเนี่ยก็ทำออฟไลน์
อืม อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับพอยุคเริ่มเปลี่ยนนะครับมาเป็นโซเชียลมีเดียมากขึ้นก็เริ่มทำผสมผสาน
อืม
ทำออนไลน์ด้วย
อืมอืม
นะครับ คราวแซฟไฟนุชนาถนวลฝ้ายเนี่ยเรียกได้ว่ามีฐานความสำเร็จมาจากออฟไลน์ก่อนจากฐานผู้บริโภคจริงๆจากลงจากอะไรแบบนี้แต่ไม่ได้ทิ้งออนไลน์
อืม
พอเริ่มทำออนไลน์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าโอ้โหเป็นออนไลน์ที่มาติดปีกให้กับตัวเองเลย
คือเท่าที่ทราบ คลาวซัฟไฟนุชนาถทำออฟไลน์กับออนไลน์นี่คู่ขนานกันมาสักระยะแล้ว
ครับผม
ไม่ไม่ได้มาเห่อทำตอนที่เรากำลังบูม
ใช่ทำมาก่อนหน้านี้ละ
อ่าคือคือทำมาก่อนโควิดปีที่แล้วด้วยซ้ำนะ
<laughs> ครับอาจารย์
ก่อนที่เราจะรณรงค์กันเนี่ยนะรู้สึกว่าท่านก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วจนมีรายได้ตามสมควรทีเดียวจากการขายออนไลน์เขาควบคู่กับออฟไลน์เนี่ย
ครับผม ด้วยความที่ว่าไม่ทิ้งโอกาสเหมือนที่อาจารย์บอกนะครับถึงแม้ไม่ถนัดแต่ก็ไม่ตัดออกไปเนี่ย
อืมอืม ครับ
การที่ทำให้ Crown Sapphire นุชนาถนวลฝ้ายนะครับ move ขึ้นมาถึงตำแหน่ง Crown Sapphire ได้ต้องบอกว่าออนไลน์เป็นปีกจริงๆนะครับ
อืมอืม
พอเริ่มทำ Channel YouTube เนี่ย บุคคลอีกหนึ่งบุคคลที่เป็น Crown Sapphire เหมือนกันนะครับไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้เคยเห็นหน้าค่าตาอะไรกันเลยไม่ได้มีต้นทุนอดีตอะไรทั้งนั้นที่นับถืออะไรกันมาไม่เคยรู้จักกันเลย
อืม อ่า อืม
search เข้ามาเจอ Crown Sapphire นุชนาถนวลฝ้ายใน Channel YouTube
อืมอืมอืม
ติดตามดูอยู่สองเดือน
ครับ
นะครับและตัดสินใจเข้ามาทำนะครับด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้
อืม
Crown Sapphire นุชนาถเนี่ยเริ่มวางแผน จริงๆก็วางแผนละเรื่องของการขยายฐานองค์กรฝ่ายออนไลน์
อืมอืม
นะครับก็จะมีครูแม็กอ่าเดี๋ยวครูแม็กเป็นใครเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
ก็เริ่มมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์มากขึ้นมากขึ้นแต่แบ่งลำดับงานนะครับ
อืมอืม
ช่วงเช้าก็ทำออฟไลน์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆตกเย็นมาเริ่มมีเวลาก็เริ่มทำออนไลน์นะครับโพสต์ลงไปแล้วก็ตอบคอมเมนต์แพ็คของส่งของนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วก็คอย support ทีมงานที่ทำออนไลน์
อันนี้ได้ตัวอย่างอยู่อันหนึ่งคือใครที่อ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ย
ครับผม
ต้องดูคลาวซัฟไฟนุชนาถ
อืม
นะผมว่าท่านก็ทำทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ทำทั้งออฟไลน์เดินเข้าสวนพบปะลูกทีมทำ house meeting สาธิตสินค้าทำคลิป
ครับ
แล้วก็ออฟไลน์อีกนะฮะแชทคุยคือแพ็คของส่งของเข้าสู่เข้าศูนย์
อืม เรียกว่าอะไรครับ
เอ่อ
งานราษฎร์ไม่ขาดงานหลวงก็ไม่ไม่ไม่บกพร่องเลยครับ คือทำครบหมดอ่ะ
อ่าเรา อ่ายังยังมีไลฟ์สดไปโน่นไปนี่ระหว่างทาง
<laughs> ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคือ
อืม
นี่คืออันหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าถ้าอ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ยไม่น่าจะใช่
ครับ
นะ
และด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้เธอเนี่ยครับสามารถนะครับสร้างคนที่ประสบความสำเร็จทั้งออฟไลน์
อืม
นะครับมี Crown อยู่ใต้องค์กรเยอะมาก
อืม
และสร้างผู้นำระดับ Crown Sapphire ได้นะครับจากการที่เปิดช่องทางทางโลกออนไลน์
อืมอืม ครับ
นะครับ
คือถือได้ Crown Sapphire มาอีกท่านหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะพูดถัดไปเนี่ย
ครับผม
ก็ได้มาจากการที่มาจากทางออนไลน์ก่อน
ใช่ครับ
มาสนใจมาคุยกันมาสั่งซื้อออนไลน์กัน
ครับ
จนกระทั่งประมาณสักสักคือคุยข้อมูลกันสักสองเดือน
อืม
นั่นแหละเนี่ย
คืออีกอย่างหนึ่งคือที่ Crown Sapphire นุชนาธทำแบบสิ่งที่ควรทำคือ แม้จะทำแบบออนไลน์ แต่ก็เปิดโอกาสคนในรูปแบบออนไลน์
ครับ
ซื้อสินค้าไปปุ๊บอ่ะอาจจะมีบวกกำไรกันเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นก็คือจะขายธุรกิจเลยว่าพี่สินค้าตัวนี้เนี่ยถ้าซื้อแบบนี้จะได้ส่วนลดจะได้ค่าคอมนะ
อืมอืมอืม
เอ่อถ้ามาเป็นตัวแทนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพูดง่ายๆว่าไม่ได้หวังฟันกำไรอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาขายขายขายโกยกำไรไม่ใช่
ครับ
แต่เป็นการขายที่เปิดโอกาสไปในตัว
อืมอืม ครับอืม
นะครับมีอะไรก็คือคุยตรงๆว่าพี่ซื้อแบบนี้คุ้มแบบนี้ คือเป็นคนที่บอกผลประโยชน์ที่ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคควรได้
อืม
ตามที่เขาควรได้จริงๆ
ครับนี่คือจุดเด่นซึ่งผมแลเห็นนะ
นะครับ อืม
คือนอกจากที่เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าจุดเด่นของคราวนุชนาถนวลฝ้ายเนี่ยนอกจากให้โอกาสตัวเองในทุกๆอย่างโดยไม่ปิดกั้นแล้วเนี่ยนะ
ครับผม
อีกอันหนึ่งซึ่งผมว่าเด่นมากในความเห็นผมนะ
ครับอาจารย์
คือทำธุรกิจกับใครหรือว่าร่วมงานกับใครแล้วเนี่ย เขาจะเน้นผลประโยชน์ของอีกฝ่ายเป็นที่ตั้ง
อืมทำยังไงให้คนนั้นได้ผลผลประโยชน์มากที่สุด
ฮะคือคือเขาจะข้ามพ้นจากจาก ผลประโยชน์ตัวเองไปอะนะฮะเธอเธอจะมองมองเลยไปถึงคนที่ทำด้วยเอายกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างกรณีคราวคราวคราวแซฟไฟสุรินทร์ที่เราจะพูดถึงเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ตอนที่โคกันใหม่ๆก็เธอก็รู้แล้วนะว่าว่า
ครับ
downline ท่านเนี้ยที่คุยกันทางออนไลน์เนี่ยอยู่ทางใต้ใช่ไหม
ครับ
คราวนุชนาถก็เริ่มกังวลแล้วเอ๊ะเราก็ไม่ใช่คนใต้ภาษาใต้ก็ไม่ถนัดธรรมเนียมอะไรก็ไม่ค่อยจะนั่นใช่ไหมเอ๊ะหรือว่าเชื่อไหมครับคราวแซฟไฟนุชนาถหารือกับทางทางบริษัทหารือกับท่านประธานกับท่านรองว่า
อ่า <laughs> ครับ ครับ
จะดีกว่าไหมถ้าจะโอนทีมงานท่านเนี้ยลูกทีมท่านเนี้ยให้ไปอยู่กับกับผู้นำอีกคนหนึ่งอ่ะตอนนั้นเรายังมีผู้นำที่มีทางใต้อยู่อยู่คนสองคนเนี่ย
อีกท่านหนึ่งอ่า ครับ
จะดีไหมเพราะว่าหนึ่งเขาก็ผู้ชายด้วยกัน
อืม
สองก็คนใต้ด้วยกัน
อืม
นะสามเขาก็อาจจะสะดวกกว่าถ้าจะนั่นเนี่ยนี่คือนี่คือเริ่มต้นคือคือไม่ได้มองเห็นเห็น downline ปั๊บมีมีสมองทำงานเป็นแบบดีดลูกคิดรางแก้วเลยปึ้ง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 เป็นเงินเป็นทองออกมาเนี่ย
ครับ
คิดอยู่อย่างเดียวเลยว่าถ้าคนเนี้ยเขาจะทำธุรกิจเนี่ยอะไรที่ดีที่สุดสำหรับคนคนนี้
ใช่ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นคือถ้าเขาโยนไปนี่ก็นะก็ก็เสียเลยนะ
อืม ครับผม
เสียเพชรเม็ดงามไปเลยนะ
โอ้เม็ดเอกเลยครับ
เพชรแล้วมีมีแววจะเป็นเพชรเม็ดงามมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ที่ที่จะโยนไปไม่ใช่ว่าเป็นขี้ริ้วขี้เหร่เขาถึงโยนไปเนี่ย
อืม
นะแต่ความที่นึกถึงประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะของคนที่เป็นทีมงานหรือเป็นผู้ร่วมธุรกิจเนี่ยเป็นสำคัญ
ครับ ครับผม
อ่าก็เลยเนี่ยนี่นี่คือจุดเด่นอย่างหนึ่งนะซึ่งทุกคนมีนะครับที่ที่ที่เราจะพูดแต่ว่าของคราวนุชนาถเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ที่ผมแลเห็นเนี่ยเด่นเป็นพิเศษ
ใช่ครับ คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าใครเจอ Crown Sapphire นุชนาถนะครับ แล้วคุยเรื่องธุรกิจเนี่ย จะพูดถึงผลประโยชน์ที่นักธุรกิจคนหนึ่งควรได้แบบครบถ้วน
อืมอืมอืม
ไม่ตกหล่นเลยนะครับ และมีวิธีการซอย วิธีการซื้อสินค้ายังไงให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยได้สินค้าครบถ้วนและคุ้มค่าที่สุด
ครับ
เป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถจับโปรโมชั่นมาแล้วซอยแบบได้ทุกมิติ
อืม
และลูกค้ามองเห็นภาพว่าโอ้มันคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ
อืมอืมอืม
สามารถปิดที่ลงที สามสี่ ล้านได้ง่ายๆเลยนะครับทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยนะครับที่เป็นลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยได้ตั๋วไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
สี่ห้า ใบ
อืม
มีเงินกลับเข้ามา สามสี่ แสน
อืม
นะครับ จากการที่เธอท่านนี้นะครับหรือ Crown Sapphire นุชนาถนวลฝ้ายเนี่ย เขาเรียกว่าทำสิ่งที่ตัวเองควรทำก็คือ คำนวณสิ่งที่นักธุรกิจคนนั้นควรได้อย่างเต็มที่ตามสิทธิ์ที่เขาควรได้เลยโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะกักจะเก็บจะอะไรหมกเม็ดไม่มีแม้แต่นิดเดียวนะครับ
อืม อืม อ่า
นี่คือจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยสามารถ move ขึ้นมาได้ในตำแหน่ง Crown Sapphire
อืม
และอีกอันหนึ่งก็คือการทำงานของเธอเนี่ยจะมีระเบียบ อย่างตอนที่ท่าน Crown สุรินนะครับ ตอนนั้นเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ขึ้น Crown อันนี้จะเป็น story อีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนั้นทีมงานกำลังจะ move ขึ้นตำแหน่งเนี่ย Crown Sapphire นุชนาถไม่สบายอยู่โรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับ แต่ก็ยังนั่งนั่งคีย์ยอดอยู่บนเตียง
อืม
นะครับ วันที่ไปแคมป์ก็คีย์ยอดหน้างานแคมป์เพราะอะไรทีมงานจะ move ขึ้นตำแหน่งกันนะครับ ตามเป้าหมายของทีมงานก็เป็น back เบื้องหลังให้กับทีมงานอย่างเต็มที่ ไม่ได้มีวิธีคิดว่าเอ้ยฉันเป็นระดับนี้ฉันไม่มาแจงฉันสอนให้เธอก็ไม่ต้อง manage กันเองจัดการกันเองไม่ใช่
ครับ
ณเวลาที่ทีมงานกำลังบุกไปข้างหน้าและยังยังไม่สามารถดูแลหลังบ้านได้ดีเนี่ยก็พร้อม support ให้ตลอดนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ท่านทำมาโดยตลอดนะครับ
อืม
และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างเลยนะครับ ถ้าให้อาจารย์สรุปจุดเด่นของท่าน Crown Sapphire ครับมีอะไรบ้างครับ
คือหนึ่งการเปิดโอกาสให้ตนเอง
ครับผม
ในในทุกเรื่อง
อ่านะครับ
มีโอกาสจะไม่ปล่อยเลยนะ
อ่า
สองก็คือที่เด่นมากที่สุดคือการการคำนึงถึงถึงประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าของตัวเอง
อืม
นะแล้วถ้าจะรวมอันที่สามนี้ด้วยก็คือว่า คือดูเขาเรียกว่าอะไร คือคือก็รวมในข้อข้อสองนั่นแหละคือไม่เอาเปรียบใครเลยเอางี้แล้วกันนะคือให้ทุกคนเนี่ยได้ไปตามความยุติธรรมอ่า
ครับผม อืม แฟร์แฟร์ อ่า fair fair นะครับ win-win ต้องใช้คำนี้นะฮะ <laughs> นะครับ
นะนะอันเนี้ย ครับ
และนี่ก็อีกหนึ่งท่านนะครับ Crown Sapphire นุชนาถนวลฝ้ายนะครับ ถ้าใครติดตามเธอใน Facebook ก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยได้ประกาศถึงความสำเร็จที่จับต้องได้จริงนะครับ แล้วก็บ้านเอ่ยรถเอ่ยนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ลองไปติดตามได้นะครับ และถ้าใครอยากจะฟังจนน้ำหูน้ำตาไหลเนี่ยก็รอเวทีใหญ่อีกทีหนึ่งนะ
อ่า <laughs>